คุมใหญ่ๆรถ มันจัง หากขยายออก ได้อยู่บ่บัดนี้เนาะ ปลูกต้นไม้พี่น้องเอ้ย ทางนี้
แม่น
อ่าก็เรียกว่าให้แม่ซักให้นะ
บ่ได้
อย่าเลยใหญ่เป็นสาวเลย กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันเบิดสุขุสู่คนก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวสีบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาพบมาพ้อกัน ในยาม สวยๆจักหน่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> แดดกันมาออกหน่อยนึง อ่ามาพี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะมาทาง บ้านโนนสว่างพี่แหละบ้านน้องแดงเพิ่นพี่น้องเอ้ย สิพาไปเบิ่งทั้งพุ่นละ จักเพิ่นเฮ็ดหยังขุดจุ้ยจุ้ยจุ้ยอยู่ <laughs> แต่ว่าขุดมันอยู่จังเนาะ
จุ้ยจุ้ยจุ้ย
<laughs> แต่เป็นขุดไปซัง ไปโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเข้าไป เบิ่งเลยแล้วก็ถามน้องแดงด้วยว่า นอน บ้านใหม่ เฮือนใหม่ ห้องใหม่ซะเนาะว่าง่ายกะ นอนห้องใหม่ นอนดีอยู่บ่ฟันดีอยู่บ่ ไปโอเคพี่น้องเนาะเข้าไป เบิ่งไปโซนนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะโดย มากับสาวบุญขึ้นละพี่น้องเนาะคือเก่าคือเริ่ม โดยสบายดีเด้
ดีพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย
อ โดย
กำลังอันที่นั่นว่าสิเอ้ย กำลังสิหาทักหา
อืม
เบาเตียง
บ่เตียง
หาเวียก
โดยโดยโดย
<laughs> เพิ่นก็เลยอันนั้น
อ่ะฉันก็คุยเวียกก่อนนะเด้อเดี๋ยวเข้าไปในก่อน
โดยเนาะสินั่นเบาเตียงก่อนเด้อ
โดย
โดยเอาสบายดี
สบายดี
โดย
ไปพี่น้องเอ้ยเข้าไป ในเลยพี่น้องเอ้ยเนาะมานี่ โอ้ยเป็นจังได <laughs> อ่ะอยากสีสั้นๆจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมแดดจัดแดดจ้าพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลูกต้นไม้อีกนี่เนาะอ้าวตะ อ้าปลูกที่แท้นี่ มันบ่ใกล้กันโพดบ่
ดี
ผู้ดีนี่ไร ใกล้กันโพดย้ำออกไปอีกไหมเข้าไปไป
ออกมาพี่ยายออกมาพี่
ย้ำออกพี่มันใกล้โพดมันมันใหญ่พุ่น มันอีกันเลย เอาสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยปลูกวันไม้ซะยับไปอีกไปไปไปมันจ่อโพดอันนี้บัดก่อนไม้อีกบัดนี้
เออพอหน่อไม้นะยามันนี่มันเกิดใส่กันเนาะ
บ่อันนี้อายุเขาจะนี่มันจ่อกันโพดกกมีกับกกม่วงนี่
โอ้ยแล้วปลูกจ่อแท้
จ่อโพด
ประมาณว่าว่าสองว่า
ประมาณว่าหนึ่งไปไก่
เนาะพอบอก
มีกะ
ยอกอีก
ประมาณแถวๆนั่นแหละมันจ่อโพดเนี่ยปลูกต้นไม้พี่น้องเอ้ยอืมมันจ่อเวลามันใหญ่แบบต้นมัน
มันบ่งามเลย
มันบ่งามปลูกไก่แห้งดีปลูกไก่
ตัวนี้ก็ต้องไปปลูกเขามาค่ะ
อ่าไผซื้อให้นี่
ฮะ
ไผซื้อให้
นี่นะ
โดย
นี่แม่บุญ
แม่บุญ
โดย
อ่า
เอ้ยบุญ
โดยอืมจะปลูกที่โพดอันนี้เห็นกูลำหน้าเนาะเห็นว่ากันเป็นมันต้นเด้ <laughs> มันเป็นมันได้สิปลูกที่ขุดขุมใหญ่รถมันจะขยายห่างออกขุดใหญ่ๆรถขุดขุมใหญ่ๆเบิ่งโอ้ยเจ้านี่เนาะเบิ่งสิขุดให้เบิ่งน้อยโพดนี่นะขุมใหญ่ๆรถมันจังหากขยายออกอืมจะปลูกนะมันจ้อโพดปลูกนะฮะแม่นปลูกคือกัน
ปลูก เอาตัวนี้ออกมาใจก่อน
อ่าน้องแดงพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสบายดีเด้อน้องเด้ออ่าปลูกก่อน
สบายดีเหรอสิ
โดย
แม่แม่จักบาทถ่ายรูปหน่อยนะ
ห่าน
ตายเด้อตื่นโจ้
โอ้ยปลูกก็คือเอาออกแน่นั่นนะ
อันนี้นะเป็นมะม่วงน้ำหน่อไม้ได้ป่ะสิ
ถุงยางนะออกรถ โดย
เป็นอะเป็นมะม่วงน้ำหน่อไม้เนาะนี่สีกแล้วบ่ทงนะ
อืม
อีกแล้ว
เฮ็ดดีๆได้บ่ได้กินได้ข่อยบ่ได้กินได้เจ้าได้ได้กิน
จะกระพังเลิกแน่จะกะ
เนาะอีหล่ะ
เลย
<laughs> อืม
อืม
มันจะทีกันได้ได้เขาว่าเนาะ
ที่แล้วผู้ยายผู้ข่อยบอกอยู่ว่ายายยับไปพุ่นเด้อว่ะ
อืม ยับออกมากว้างให้ดี
เดี๋ยวกันสิ
พี่ยับมาพี่เออปลูกกับพี่
เออไกลๆกันผู้
ไกลๆรถ
ก็ยังบอกอยู่
ตัวบงอะ
อยากยอมรับบันไดแล้ว
<coughs> ฮะปลูกก็ปลูกเป็นอยู่บ่ปลูกต้นไม้นะ
ปลูกบ่เป็น
ปลูกก็เป็นอ่าลองเบิ่งเดี๋ยวอ้ายสิสอนไป <laughs> ขุดจับดีเด้อแม่เด้ออ้ายมันบ่คือปลูกมันเนาะ <laughs> อืม เอาขุดเด็กๆเติบก็ได้เอาลงไปปลูกดู เอาไปปลูกดูนี่ พอปลูกปลูกอยู่พุ่นปลูกอยู่พุ่นอันนี้มันจ่อพุ่น ปลูกอยู่ตัวน่ะ อืม
ตัวนั้นปลูกข้างหน้าตัวนั้น
โดยปลูกยายๆออก
ปลูกตัวนั้น
โดย
ตัวเขามาให้
จิกออกถุงยางนะจิกดู
จีก
จิกออกถุงยางนะ
สำคัญก็แม่จีกดิ
เฮ็ดเป็นบ่ <laughs> ได้อยู่บ่บัดนี้เนาะ ปลูกต้นไม้พี่น้องเอ้ย อืม
ใช่บ่
แม่นแม่น อ่ะให้ทั้งแม่สอนดูสอนลูกเป็นสอนเป็นอยู่บ่
นี่
อ่า ถมบัดนี้ แล้วเราก็เสียหยอกเสียหญ้าเด้บัดนี้ ให้หญ้ามันเกิดเด้อ จัดระเบียบจะดีแน่จนนั้นมันสิคดจงอยู่เด้อฮะ <laughs> จะบัดใหญ่มาบัด ซี่คดดงคดดงนะฮะ
นี่ก็ว่าไปสิ อ๋อเนี่ยคืออยู่ บ่ไก่ปากวิทย์
น่ะ ฮ้อนซ้ำ หน้าเฮือนหน้าซานต่อไปก็สิมีห่มเด้บัดนี้เนาะมีกกหมักมี่กกหมักม่วงกอหน่อไม้นี่นะ อยากในแกงฮักโลดนี่มีแล้วนี่ <laughs>
แกงก็มันใหญ่กันแล้วอ่ะ
อืม
ไม่เราแกงเลย
อีกบ่ลนเนาะแล้วแกงโลดหน่อไม้นี่ อ่า มีต้นหมักหมักม่วงวันนี้โอ้ยคักปัญญัง พี่น้องเอ้ย อืม อ้าวตัวนี้ปลูกตัวไหนซะนี่ตัวนี้
เจ้าบุตรหุ่นปลูก แล้วปลูกพูด
เอาโอ้โอ้สิล้มแล้วบัดนี้เนาะเตะไม้ บ่ ปลูกตัวไหนตัวนี้
ปลูกต้นหนังกินเด้
ฮะมากินนี่ ใครปลูกให้ ปลูกเองบ่
เอง
อืมใครซื้อให้บัดนี้
แม่บุญ
แม่บุญ
ด้วย
อันนี้ไม้ดู อ่าฉันละ อ่าเริ่มพัฒนาขึ้นนะเด้บัดนี้เนาะ นี่หมอกนี่ไม้ก็เป็นบัดนี้ อืมจักอยู่ว่าว่าต้นม่วงยังอันนี้
<laughs> บ่ฮู้
บ่ฮู้ซ้ำแม่บุญไม่ได้บอกบ่ บ่
บอกว่าฮู้
บอกอยู่ ต้นหยังม่วงหยังจักอยู่บ่ ตัวนี้
ม่วง จักเลยบ่ได้บอก อ้าวหมอจัง
<laughs> เอ้ย เอาไก่ผูกมันไว้ยังอันนี้น่ะ
เขาเอามาให้
อันนี้บ่ ไผเอามาให้ อ่ามาให้เลี้ยงบ่ บ่เวียด จับไก่มาให้เลี้ยง ปะโธ
เสียเขาตก่แล้ว
ให้สองตัวบ่ อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ ไก่ ไก่ผูกไก่แม่พี่น้องเอ้ย โอ้เบิ่งข้างนอกเพิ่นก่อน <laughs> โอ้ซักเครื่องบ่
โดย
ตากเครื่องพี่น้องเอ้ยเนาะตากอยู่หลังบ้าน อืมคักอยู่แบบนี้ จากหลังบอกอยู่หลังบอกหลังบ้านมันก็สิ คักก็สิสะอาด อืม โอ้ ซักเองบ่เครื่องนี่
แม่น
อ่าก็เดี๋ยวให้แม่ซักให้นะ
บ่ได้
อย่าเลยใหญ่เป็นสาวเลย <laughs>
สักเองเลยเว้ย
โดย โอ้เสื้อ อีกาแรง
<laughs>
โอ้เสื้อไผเอาให้นี่ บ่
เสียนี่นะมีบุญชื่อ
อืม เสื้อสีแดงนี่ได้สาไผให้นี่คุ้นๆคือเสื้ออ้ายเคยเห็นอยู่เสื้อนี่ ไผให้นี่
เขาเอามาให้
อืมเขาเจ้ามาให้บ่
โดย
คุ้นๆพี่น้องเนาะเสื้อเป็นปีหลังมาดู
<laughs>
อีกาแดงพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่กับสาวแดงได้บัดนี้ เคียงคู่กัน เสื้อนี่อ้ายคุ้นอยู่ตอนเรียนอยู่ ห้องมสองมสามมันแหละเสื้อเสื้อนี่เป็นเสื้อทีมห้อง
โดย
น่าจะเป็นเสื้อเขาเจ้าเพิ่นเอาให้นั่นน่ะ อ่าไปไปอยู่โฮมก่อนไป ฮ้อนดีเนาะอันนี้ อืมพี่น้องเอ้ย ฮ้อนจ้าจ้าห้ามกินนะบ่ข้าวมื้อนี้
กินแล้ว
กินได้ กินกับหยังเด้ บ่ กินกับหยัง
กินอยู่ทอดผักบง
ทอดผักบุ้ง
โดย
ทอดเองบ่
แม่ทอด
แม่ทอด
โดย
ก็อย่าเฮ็ดเองนะ
บ่
<laughs> เป็นได้นอนห้องใหม่ จังได นอนคักอยู่บ่
ขากอยู่
เปิดอยู่บ่พัดลมคืนนี้
เปิด
เบิดคืนเด้เนาะ เบิดคืนอยู่บ่
ก็บ่เบิดคืนแล้ว
อืม
ดึกมาเฮากะมอด
โดย เย็นคักอยู่บ่
เย็น
<laughs> พัดลมอันมันก็บ่ได้ร้อนมันก็บ่มันก็บ่ได้หนาวปานใดพี่น้องไอ้คืนนี้เนาะเพิ่นร้อนอยู่น้องเพิ่นได้เปิดคืนนี้
แม่น
อืม โอ้ เปิดเย็นจ่วยจ่วยเนาะคันคือคือตะกี้ไอ้ซะ
โดย แต่กี้ฮ้อน
วีเอาบ่ตะกี้นะ
แม่น
อืมแม่นเลยเนาะ วีจะพึดจะพื้อตะกี้มันฮ้อน
โดย
วันนี้บ่ยากวันนี้ มือกดปุ๊บ หมุนแท่นแท่น <laughs> ปูนยังเหลือเท่านี้นะปูนเนาะ พออยู่บ่เด้พี่น้องเอ้ยวันนี้ นี่เรือ ปูนแดงสองสอบปูนเขียว สอบครึ่ง อืม กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยเนาะ
โดย
โอ้ฮ้อนคักอันนี้เบิ่งได้อ้ายสิอาพายเบิ่งต้นม่วงรู้ว่ามีต้นม่วงอีหยังแน่ ทางน่ะ มีอันไผซื้อมาให้แน่บ่อยู่อยู่หน้าบ้านพู้ตัวอยู่หน้าบ้านพู้ จื้อบ่
บ่จื่อ
บ่จื้อต้นม่วงซ้ำ <laughs> อันนี้อ้ายสิไปเบิ่งอยู่หน้าบ้านเด้อเด้อ
โดย
ไปเบิ่งห้องน้ำก่อนก็ได้ซั่นกะ
โดย
เอา ไปไสสบายดีเด้อ ไปไสบัดนี้
ให้คือจะไพ่ก่อน
เฮ็ดขีดตะไคร้
โดยโดย
เฮ็ดแล้วแล้วบ่
เออเช้าเย็นขึ้นยังขึ้นแล้วแล้วแล้ว
เบิ่งขึ้นก่อนเบิ่งก่อนเด้อ อ่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งขีดตะไคร้เพิ่นก่อนมีแม่ๆ เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางสร้างเฮาเอาสบายดีเด้อ
จ้าจ้า สบายดีสบายดี
อ่า มาต่อเติมอีกเด้บัดนี้
เออมาเบิ่งเวียกบ่าวพอมีว่าจะให้ก่อออกมาแล้วก็เทพื้นบ่เจ้าโต๊ะหินเข้ามาในนี้เพิ่นว่า
อืม นี่บ่
แม่น กับม้างโต๊ะเทิงโต๊ะมีหญ้าเทิงหัวน่ะ
โดย อันมา ก็ออกมาอีกเสาหนึ่งบ่
แม่น ทางนั้นยันสามเสาพุ่นทางนั้น
อื
เพราะมันก็ใหญ่ส่ำห้องนี่เด้
ม โดยโดยเด็ดราคาราคายังทันได้เว้ากันบ่
เออก็ยังบ่ได้เว้าเนาะ
บ่บ่บ่เฮาจ้ะไปโลด
อืมโดยโดย
ตำเลย
ราคาเนี่ยจักประมาณกะกะเอานี่ได้เท่าไหร่ราคานี่
เออก็ประมาณอยู่ใน สี่พัน นั่นแหละ ส่ำเก่า
ราคาจากซูซีเก่าบ่
เพราะนายเวียกมันก็ส่ำเก่ามีแต่เพิ่มตัวเทพื้นกับ
อื
มีเพิ่นว่าอยากเฮ็ดเตียงเฮ็ดอันหนึง
ม โดยโดยโดย
มีเตียงเฮ็ด
โดย
แต่ว่าเรื่องกอนี่ ตัวนั้นกับตัวนี้มันก็ส่ำกันเด้กับ
ซ้ำกันเนาะสามเสาคือกัน
แม่นน่ะกับตัวนี้ออกมา
อืมโดยโดย ใช้เฮือนบอกเฮือนไฟเป็นจังไดบัดนี้อ่าดีก่อนครับอยู่ตันขั้นใดเด้อ ลงมาพี่ลงมาพี่ อ่าโตเบิ่งก่อน เฮ็ดคักเท่สร้างนี่นะเนาะ อ่า ใส่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ตะกี้มี แม่แม่ไอ เอฟ ซี เพิ่นว่าเอ้าคือบ่หา ไม้สี่เหลี่ยมใส่แน่เพิ่นว่า เป็นไผ <laughs> กับผู้ลางคนก็หาเอา หยังมาขังแน่เพิ่นว่าย่านมัน นี่พี่น้องเอ้ย เป็นไผลุกแห้งแต่มันไหม้เพิ่นว่า
แบบนี้เลยเนาะบ่มีของ
<laughs> อ่า
ดัง
ฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย อ๋อจูไม้เนาะสับสิควัน <laughs> บึ้นบึ้น อืม นี่แหละบัดนี้พี่น้องเอ้ยเห็นเขาเพิ่นครัวเพิ่น เรียบร้อยบัดนี้ มีแต่ว่าสิ ต่อเติมอีกว่าทางว่าพอมีเห็นว่า สร้างคนนั้นเบิ่งงานอีกเลย โอ้งานก็มีต่อเนื่องแล้วเด้บัดนี้เนาะ
อ่าทาง เอฟ ซี เพิ่นว่าอยากให้เฮ็ดนั่นแหละจังว่าทาง น้องพะมีเพิ่นก็ ติดต่อหาสร้าง
โดย
จังว่า
เฮาก็มักอยู่สร้างนี่เฮ็ดไว
<laughs>
ละเอียดอีกเฮาว่าคักอยู่เฮาว่า
ฝากบ่
คักคักคัก อืมเนาะ พุ่นน่ะถ้าเบิ่งนำบ่าวพามีคุยกันเพียงเนาะว่าราคาเท่าไหร่กะ
จ้าจ้า
บ่าวพามีเพิ่นก็สิเว้ากันเองดอก ราคาเท่านี้ โอ้สิได้บันต่อเติมอีกก็ได้บัดนี้ ถ้าแต่ บ่าวพามีเพิ่นคุยกันสิตกลงหรือบ่ตกลงกะ
พี่น้อยเนาะ
<laughs> อืมนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ มีต้นมะม่วงสามสี่ต้นนั่นพี่น้องเอ้ยกบหมกขอบมะขาม
บอก
ไปปลูกทางนั้นได้บัดนี้
บอกบ่เหลือก็บ่ยากให้เพิ่นก่ออ่างน้ำให้เวลาโตกน้ำโตกน้ำฝนเข้ามานี่ก็ได้ใช้บอกเรือ
บล็อกนี่บ่
แม่นแล้วก่ออ่าง
มันบ่ตันหน้าเฮือนบ่
ให้สร้างห้องน้ำเพิ่นเฮ็ดให้
อืม
เก็บพื้นเก็บหยังออกแล้วก็ใส่หางลิ้นมาเนาะ
โดยโดย
เวลาฝนตกมาก็จะได้ใช้ได้อันนั้น
ก่อบ่
แม่นก็เป็นอ่าง
โดย
ก็บอกเขาก็เรือเด้
เรียกลูกน้อยที่ลงผลิต
โอ้ก็อัดแล้วบ่เนาะ
<laughs> บ่ยัน
เต็มพากันลง
คันว่ามีแท่งน้ำสิคักอยู่ดอกเนาะก่อหน่อยหนึงซั่นกะ
อ่าบ่
แท่งน้ำ แม่นบ่
เขาก็ก็ก็มันก็เป็นบ่อนเก็บน้ำได้คือกัน
ยันว่ามันบ่คัก
ก็มันเหลือมันก็เหลือไปซื่อๆเด้เฮาก็ใช้ให้มันเป็นประโยชน์
แม่นอยู่
ก่อแล้วก็โบกในนอกแล้วก็เทพื้นแล้วก็เก็บน้ำได้คือกัน
ปีแรกหมอนี่มาแต่ ดำไห้ดำนานอนแม่หันเลยอ่างน้ำ คักเลย
มันแล้วก็ใส่หางลิ้นมาเนาะมันมาแต่เฮือนใหญ่เพราะว่าสังกะสีก็ใหม่หมดแล้วมันก็บ่เปื้อน
<laughs> โดย แม่นเด้อ หรือว่าสิเอาไปใช้ทั้งกอทั้งหลังบ้านให้คักหรือว่าของน้ำเลย
แม่นทางหลังก็ได้
เนาะ
คือว่าเราใส่ยามพ้นนี่ คือว่าเราก็บ่ได้โยมน้ำดอก
แม่นตักใส่เลย <laughs> อืมพี่น้องเอ้ย เอ้า เป็นยังมันนี่คือแนมกกเสาอยู่อันนี้
เบิ่งไก่
แนมเมืองไก่เคยได้อยู่บ่ไก่มาเลี้ยงนี่
เคย
เคยเคยอยู่ เดี๋ยวไปใส่เบิดสาขายบ่ได้บ่
บ่มีไก่
บ่มีไก่
โดย
เอาคือว่าเคยได้ใช่ เจ้าไอ้เนาะ
ไก่ คอยไก่เขามาให้
อืม ถ้าถามว่าเจ้าเคยได้แต่ว่าเจ้าก็ว่าว่าบ่เคยเลย อันนี้ว่าเคยได้อยู่บ่เคยว่ะเนาะ
ไก่ บ่ บ่ไก่บ่มี
<laughs> อืมโดยโดย
บ่มีไก่
<laughs> เคยได้อยู่บ่น้องไก่มาเลี้ยงนี่ อ่า บ่เคยจักเทื่อ อืม
ว่าซื้อมาเมื่อนั้นก็ตายเนี่ยน่ะตายเบิดแล้ว
จักว่าไก่ตีอีกบ่จักอันนี้บ่ คืองามแท้นี่
จักลีเขาออกมา
มื้ออื่นก็แก้แข้งมื้อได้มื้อนี่ มันดึงอยู่ดอก โอ้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พี่น้องเนาะพอไข่ดอกมันนี่มันแพร่มันพื้นก็พอได้
คันไทยคันหนึ่งคาด
ขายบ่เฮ็ดนั่นนี่
เห็นแล้วนะมัน
บ่ได้ขายมาเลี้ยง
อืม มาเลี้ยง
ตัวที่เต็มสเล่ง
โดย
เลี้ยงกินไข่เห็นบ่
หน่วยมันก็อยากจำหัวจำหัวมันแหละ
เลี้ยงกินไข่มัน
โอ้เนาะไก่นาเฮาไก่พันธุ์ไข่แห่งคักเลยอะซะ
เอาไปเห็ดแบบ
ไข่ตลอดถ้าอยากกินอิ่ม
โดย
อืมนี่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ไก่สองตัวพี่น้องเอ้ยเบาเหยียดมาให้แม่นบ่
โดย
โอ้มาพอดีได้มาเป็นเสี่ยวกับไก่ปากบิดได้มันนี่ <laughs> นะเสี่ยวให้ย่างมาเลยทางดังเอ้ยกระเดียวทำอิฐเฮาคิดว่าอัน
ได้ไก่ปิดหลัง
กระเดียวว่าเฮาว่าไก่ปากบิดบ่วะนอนโคโลของเสือกวะอันบ่แม่นซะเนาะโอ้คักๆเลยบัดนี้ได้ไก่มาเลี้ยงได้บัดนี้อืมคักปัญญังพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ไก่กามีแต่ต้นหมอกลมต้นหมอกต้นไม้ทั้งสองสามต้นน่ะมาปลูกพี่เด้อแม่นเด้อทั้งพี่ขยายทั่วไปด้วย
โดย
สัมสิกินมันนี่ <laughs> อืมเลยนี่
ก็ดีอะตรง
มันใหญ่เลยตัวอย่าเอาไปอุ้มอุ้มไปตีไอ้กระบะมันเห็นบ่มันใหญ่เลยอย่าอุ้มไปตีไอ้กระบะมัน
หมูออกมาเป็นนี่เนาะ
อืมงามเลยพี่น้องเอ้ยไก่กันไงอ่า
ได้กับมันอยากต่ำเบื้องนี้เด้
สุดยอดเลยคือหาใส่ในเสือนะครับ
บ่ฮ้อน
ยังเคี้ยวเข้าเคี้ยวเข้าเลยฮะ <laughs> ดำเข้าดำเข้าโอ้โหพี่น้องเอ้ย
ทางนี้มัน
อ่ะ
ทางนี้มันก็สิ
ก็ดีใจน้ำบัดนี้
ตัวนี้มาคือ
อ่ะเดี๋ยวเฮาก็สิขอตัวเมื่อก่อนเด้อแม่นเด้อ
โดย
อ่าสบายดีเด้อ
โดย สบายดี
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะโอเคสำหรับพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บอสีก็สีขอตัวลาไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพบพ้อกันคลิปต่อไปเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเปิดสุขุสุคนแม่แม่ เอฟ ซี ป้าป้าล่ะเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปบอสีแต่ต้นจนจบเลยบ่ข้ามโฆษณาก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะร่ำรวยร่ำรวยกันต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสีเนี่ยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเพื่อพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้แล้วเพื่อพี่น้องเอ้ยอ่ะขอกล่าวคำว่าสบายดี